ฉันบอกให้โอนมาคนละ500เขาบอก1,000ไปเลยคิดดูสิ
โอ้ พี่ค่อนข้างเลิกลากแล้วนะโอ้ไม่ได้เตรียม EP 2 มา
เลิกลักแล้วไม่แจ้งไม่แจ้งไม่มีเลขที่บัญชีอ่ะเล่นเกมกันดีกว่านะ
Get money not friend ค่ะ
มันยังไม่ถูก100%อ่ะสิ
Make
อ่ะให้โอกาสแก้ตัว
Make money not friend ค่ะ
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกต้องค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้เดี๋ยวเรารับรางวัลจากมือนักแสดงนะคะอ่ะคำถามต่อเอามือจากที่ติ่งหูอ่ะน้ำมนต์กับแฟงช่วยพี่ดูนะหนึ่ง
ครับ
สองคำถามมันว่าอะไรนะเมื่อกี้
อะตอมกับเซนเนี่ยเจอกันครั้ง
เจอกัน
อ๋อโอเค
แรกที่ไหน
ครับ
นายนี่ปิงได้ปิงได้มา
ไหนไหนไหน
request เบอร์ด้วยเหรอได้สิ หรือเราซื้อเสื้อเบอร์8ให้ผู้ชายที่มาจีบขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณที่มาร่วมสนุกกัน ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง The Rebound Series Premiere นะคะวันนี้ทีมนักแสดงผู้กำกับอย่าลืมติดตามชมนะคะ The Rebound เกมนี้เพื่อนายทุกวันพุธพฤหัสเวลา 2 ทุ่มที่วิวที่เดียวเท่านั้นขอบคุณทุกคนมากๆค่ะเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
น้องปิง บ๊ายบายปิง น้องปิง
หนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะชี้นักแสดงชี้นักแสดงอ่ะ หนึ่งสองเอาเฮเฮค่ะเฮ เฮ ขออีกกล้องกล้องนิ่งนะคะกล้องนิ่ง ทำนิ่งนะคะยิ้มแย้ม เฮฮาหนึ่งสองสามอ่ะชูสองนิ้วอ่ะฮัทถึฮัทถึอ่ะฮัทถึ หัวใจแก้มหัวใจแก้มเขาเรียกอะไร วิดีโอพูดว่า The Rebound พร้อมกันหนึ่งสองสาม อีกประโยคนึงอีกประโยคนึงเกมนี้เพื่อนายหนึ่งสองสาม เก่งมากทุกคน เก่งมากค่ะทุกคน อะไรนะจ๊ะ สุดยอด น่ารักที่สุด ขอให้ทุกคนเจอผู้ชายเล่นบาสมาจีบนะคะ อะไรนะจะเอาแบบนี้เลยเหรอ
จีบนักบาสได้ไหม
เริ่ม request เบอร์ด้วยเหรอได้สิ หรือเราซื้อเสื้อเบอร์8ให้ผู้ชายที่มาจีบไหม ก็ถูก มา ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกัน สิ่งสำคัญอย่าลืมติดแฮชแท็กกันนะแฮชแท็กของวันนี้คือ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง The Rebound Series Premiere นะคะ วันนี้ทีมนักแสดงผู้กำกับผู้บริหารทุกท่านนะคะ ขอตัวลาไปก่อน ยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะ The Rebound เกมนี้เพื่อนายทุกวันพุธพฤหัสเวลา2ทุ่มที่วิวที่เดียวเท่านั้น ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
น้องปิง มีนมีน มีน น้องปิง
ฉันชอบมากเลยมีการตะโกนว่า ระวังหน้าตกไฟนะคะ นี่ อย่าทำสิอย่าทำลงพรุ่งนี้ลงพรุ่งนี้ โอเค ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ยินดีกับผู้ที่ได้ของรางวัลที่ระลึกทุกท่านเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันด้วย หันหน้าไหมคะหันกลับหลังหันไหมคะถ่ายกับผู้ชมไหมคะหรือว่าอ๋อ โอเคได้ค่ะ เชิญเลยครับ เติมตรงนี้ให้หน่อย
น้องปิ
ได้ไหมคะด้านหลังมาตรงนี้ได้นะมาตรงนี้ได้นี่ตรงนี้ยังมีที่ว่างอยู่แถว3
ง
you can
น้องปิงลูกแม่อยู่นี่ลูกเห็นแม่เปล่า
มาได้นะคะมาได้นะคะ
เห็นแม่ไหมลูก